สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode Channel กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาในสกู๊ป Arsenal Hot News ครับ จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของ Arsenal ที่ยังไม่มีการใช้เงินไปสัก 1 ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลใช้ไปแล้ว 200 กว่าล้านปอนด์นะฮะ ประเด็นที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเตะตัวละครตัวใหม่อีกแล้วที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Arsenal ข่าวนี้มาในรายของเซนเตอร์แบ็กนะครับ นั่นก็คือ cristhian mosquera แล้วก็ข่าวเก่าอย่าง jorrel hato ตอนนี้ก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาเล่ากันใหม่อีกแล้วนะครับ นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็มีข่าวกับนักเตะอีกหนึ่งคนเป็นเพลย์เมคเกอร์ของแชมป์ FA ครับสมัยล่าสุดอย่างคริสตัลพาเลซครับ นั่นก็คือเอเบเรชิเอเซ่ข่าวเนี่ยหลุดออกมามีกระทั่งรายละเอียดการจ่ายเงินนะครับ ว่าแบ่งจ่ายเป็น 3 งวดงวดละ 20 ล้านปอนด์แล้วก็รวมโบนัส add-on อีก 8 ล้านปอนด์รวมเป็นมูลค่ากว่า 68 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเอเซ่ครับ เราจะพูดถึงนักเตะที่มีตำแหน่งเดียวกันที่เป็นข่าวกับทีมเรา 2 คนนั่นก็คือ mosquera กับ hato นั่นเองครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆของทั้ง 2 คนว่าหากเป็นเรื่องจริง Arsenal สามารถซื้อตัวมาได้รายใดรายหนึ่ง Arsenal จะได้รับ Impact เช่นไร เราจะมีขุมกำลังเป็นเช่นไรนะครับ ก็เป็นวิเคราะห์ขีดความสามารถคร่าวๆผลงานที่ผ่านมาของนักเตะทั้งสองคนนั่นเองครับ เราไปเริ่มจากในรายของ cristhian mosquera กันดีกว่า cristhian mosquera เป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กขวาได้นะครับ ด้วยส่วนสูงกว่า 188 เซนติเมตรก็เป็นนักเตะร่างยักษ์อีกหนึ่งรายที่ Arsenal ให้ความสนใจ ตอนนี้เราจะเป็นทีมบาสเกตบอล NBA อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ cristhian mosquera ในวัย 21 ปีเล่นให้กับ valencia ชุดใหญ่มา 4 ฤดูกาลแล้ว โดยเดบิวต์ตั้งแต่อายุประมาณ 18-19 ปี แต่ว่า 2 ซีซั่นแรก mosquera ได้ลงน้อยมากครับเรียกว่ายังไม่สามารถเดบิวต์ขึ้นทีมชุดใหญ่ได้อย่างเต็มตัว แต่พอมาซีซั่นหลังนะครับ เริ่มต้นจากซีซั่น 2023-2024 เจ้าตัวลงให้กับ valencia ไปถึง 36 นัด แล้วก็ซีซั่นล่าสุด 2024-2025 ลงเล่นเป็นตัวหลักมากถึง 37 นัด และก็สามารถทำประตูแรกในชีวิตการค้าแข่งกับ valencia ได้แล้วในซีซั่นที่ผ่านมานี่เองครับ ในส่วนของ jorrel hato นักเตะกองหลังวัย 19 ปีเท่านั้นเอง สามารถเล่นได้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ เรียกว่าสเปคของ Arsenal อีกแล้วนะ เพราะว่าอายุน้อยเล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับ แต่ส่วนสูงอาจจะสูงไม่เท่ากับ cristhian mosquera นะครับ jorrel hato สูง 182 เซนติเมตร ความสูงก็เท่ากับเบนจามินไว้นั่นเอง jorrel hato เป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กเนื้อหอมของ ajax อัมสเตอร์ดัมอย่างมาก จากการที่ลงเล่นเป็นตัวหลักใน 2 ฤดูกาลล่าสุดนะครับ ในวัยแค่ 17-18 ปีเท่านั้น สามารถลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับ ajax อัมสเตอร์ดัมในซีซั่น 2023-2024 เฮโต้ลงเล่นให้ ajax อัมสเตอร์ดัมรวมถึง 39 นัด ทำไป 1 ประตู 3 แอสซิสต์ครับ และซีซั่นที่ผ่านมา 2024-2025 เฮโต้ลงเล่นไปถึง 42 นัด และทำไปมากถึง 2 ประตู 6 แอสซิสต์ผลงานในเฉพาะ eredivise ลีกของฮอลแลนด์นะครับ 2 ประตู 6 แอสซิสต์แต่ว่าในรายการยูโรปาลีกที่ ajax อัมสเตอร์ดัมลงเล่นนั้น เจ้าตัวไม่ได้มีประตูหรือแอสซิสต์เรียกว่าโหดพอสมควรนะครับ นักเตะในตำแหน่งกองหลัง แล้วก็เล่นแบ็กซ้ายได้ ไม่แปลกใจครับที่เจ้าตัวจะเนื้อหอมมากสโมสรใหญ่ๆในยุโรปให้ความสนใจ jorrel hato กันอย่างมากครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อแตกต่างของทั้งสองคนนะครับ จะเห็นได้ว่าข้อได้เปรียบเล็กๆของ cristhian mosquera ก็คือการมีประสบการณ์เล่นกับทีมชุดใหญ่ของ valencia มากถึง 4 ซีซั่น การที่เล่นในลีกใหญ่อย่าง la liga ได้เจอกับนักเตะระดับแนวหน้าของโลกมากมายทำให้ mosquera เนี่ยคุ้นชินนะครับกับความเร็วความสามารถแล้วก็ขีดความสามารถนักเตะแนวรุกของทีมอื่นๆที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นไปได้ว่าหากย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนอกจากจะเป็นนักเตะดาวรุ่งชั้นยอด อาจจะสามารถแย่งงานซาลิบาได้ อาจจะสามารถแย่งงานกาเบรียลได้ครับ เป็นไปได้ว่าคู่เซนเตอร์ใหม่เราจะได้เห็นคิวิออคู่กับ mosquera ก็ได้ เป็นไปได้หมดครับ ความเป็นไปได้ในโลกฟุตบอลนะ ไม่ใช่ว่าซาลิบาเทพขนาดนั้น กาเบรียลแกร่งขนาดนี้แล้วจะสามารถเล่นดีตลอดไป มันเป็นไปได้หมดครับสำหรับวงการฟุตบอลทั้งอาการบาดเจ็บ อาการฟอร์มตก แล้วก็การให้โอกาสนักเตะคนอื่นๆของ mikel arteta ในรายของเฮโต้อายุน้อยนะครับถูกใจเลยถูกใจ process ของอาร์เซนอลเลย อายุเพียง 19 ปี แต่ว่าเล่นให้กับ ajax มา 2 ซีซั่นแล้วในการเป็นตัวหลักซื้อมาก็ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนเสียโควต้าการลงทะเบียนนักเตะด้วย และด้วยผลงานการยิงประตูกับแอสซิสต์นะครับ 2 ซีซั่นนี้รวม 3 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ขออภัย 3 ประตู 9 แอสซิสต์ครับ ไม่ธรรมดานะ ซีซั่นล่าสุดนี่ 2 ประตู 6 แอสซิสต์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกับแบ็กซ้าย กองหลังที่จอมถล่มประตูอีกหนึ่งคนเลยนะครับ ซื้อมาคู่กับกาเบรียลนี่ก็โอ้โห สนุกสนานครับ สนุกสนานเปิดโมงเหมือนกันนะครับ เรียกว่าเรามักจะมีกองหลังถล่มประตูแบบนี้แหละ อาจจะได้เปรียบ mosquera เล็กๆ ตรงที่เจ้าตัวอายุยังน้อยครับ ก็น้อยนะ แก่กว่าขออภัยอ่อนกว่า 2 ปี เป็นไปได้ว่าเฮโต้เนี่ยมีระยะเวลาในการพัฒนาที่สูงมาก ประกอบกับการลงเล่นให้กับ ajax เป็นตัวหลักที่มากกว่า 80 นัดครับ 2 ปีเล่นไปเกือบ 100 นัด ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับนักเตะวัยยังไม่ถึง 20 ปี แต่ที่สำคัญคือทำประตูทำแอสซิสต์ได้เยอะอย่างที่ผมแจ้งไว้ มีโอกาสที่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในอนาคตของอาร์เซนอลนะ แต่ณตอนนี้ผมคิดว่าในดีลของ mosquera มีความเป็นไปได้มากกว่าในเรื่องของความพร้อมการเล่นในลีกระดับสูงของยุโรป แล้วก็ ส่วนสูงกว่า 190 เซนติเมตร การปะทะกับกองหน้าเก่งๆ แนวรุกเก่งๆ ที่อยู่ใน la liga มันน่าจะทำให้ประสบการณ์ตรงนี้ไปโดนใจ andrea breta ที่เคยทำงานใน la liga มาก่อนครับ และดีลของ mosquera ดูมีความใกล้เคียง แล้วก็มีการโหมกระพือข่าวกันมากกว่า แต่ก็ยังไม่ฟันธงนะครับว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จะเป็นจริงไหมที่อาร์เซนอลยื่นซื้อ mosquera เพราะจากขุมกำลังที่ผมทำคลิปบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ เรามีนักเตะกองหลังเต็มสูบอยู่แล้ว สามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้หลายคน ไม่ใช่ว่ามีแค่คิวิออ กาเบรียล ซาลิบา เห็นได้แล้วว่าเซนเตอร์แบ็กเรามีถึง 5 คนที่เล่นได้นะครับ ยังไม่รวมโทมิยาสึหรือว่าเดียเรียนทิมเบอร์ที่6เข้ามาเล่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นดีลนี้ผมก็อยากให้แฟนปืนตั้งสติกันให้ดีครับ เพราะข่าวมันออกมาทันทีทันใดเกินไป อยู่ดีๆก็ออกมาโป้งเลยว่าเราสนใจดีลใกล้ปิด เราได้ยื่นซื้อไปยังสโมสร valencia เรียบร้อยอะไรประมาณนี้ อยากให้แฟนปืนทำใจนะครับ หลายๆข่าวหลายๆเฮียวีโกว่าตราบใดที่ยังไม่มีการชูเสื้อทุกอย่างจะไม่ถูกบันทึกเข้าในระบบ จะไม่ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการ เหมือนกับรายจ่ายนะครับ ในตลาดซื้อขายนักเตะที่สำนักข่าวอย่าง Sky Sport บันทึกไว้ อาร์เซนอลยังคงเป็นศูนย์นะครับ ยังคงเป็น0ปอนด์ ในขณะที่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไปหลักร้อยล้านปอนด์กันเรียบร้อย ชูเสื้อกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนปืนก็ต้องรอชูเสื้ออย่างเป็นทางการเท่านั้น ถึงจะพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขาเป็นนักเตะของเรานะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้ฟังสั้นๆแล้วกัน คงมีไว้เพียงเท่านี้ เพื่อนๆคิดว่าเราควรซื้อ mosquera หรือเฮโต้คอมเมนต์ลงใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าผมอยากได้ mosquera มากกว่า ด้วยสรีระด้วยประสบการณ์ใน la liga spain ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ด้อยค่าลีกฮอลแลนด์นะครับ ไม่แน่ว่า jorrel hato ด้วยผลงานการมีส่วนร่วมกับประตูมากขนาดนี้ อาจเป็นไปได้ว่า mikel arteta อาจจะชอบแบบนี้มากกว่า อายุยังน้อยมากๆ ยังไม่ถึง 20 ปี การได้ลงสนามเกือบถึง 100 นัดละ ก็อาจจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กับทีมงานของอาร์เซนอลเนี่ยตัดสินใจเลือกเฮโต้มากกว่า mosquera ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ในส่วนตัวแล้วผมชอบ mosquera มากกว่านะคลิปนี้ก็คงไม่เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็คิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ และชมคลิปเสร็จแล้วเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Arsenal Hard Mode ไว้ จะได้ชมคอนเทนต์ดีๆในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ